ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ ในวันนี้เราจะมา pick a card ในหัวข้อ เหตุผลที่คุณอยู่บนคานมานานปี อืม อันนี้จะเป็นกองสำหรับสายโสดทั้งหลายนะคะ สำหรับใครที่ รู้สึกว่าตัวเองนั้นอยากจะลงจากคานแล้ว อยากจะได้คำแนะนำหรือว่าการใช้ชีวิตยังไงให้คุณได้พบกับความรักที่ดีนะคะ หรือว่าคุณ อยากจะแน่ใจว่าตกลงนี้ฉันพร้อมจะลงจากคานจริงๆหรือยังเนี่ย ก็สามารถดูกองนี้ได้นะคะ สำหรับใครที่ไม่โสดจะมาแอบส่องแอบดูก็แล้วแต่เลยค่ะ แล้วก็กองนี้จะมีทั้งหมดสี่กองนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วให้ตั้งจิตอธิษฐานทำใจสงบๆนะคะ แล้วเพ่งมองกองไพ่แต่ละใบค่ะว่ากองไหนเป็นกองที่เหมาะกับคุณ กองไหนเป็นกองของคุณนะคะ สามารถเลือกจากตุ๊กตาหรือว่าเลือกจากหน้าไพ่ก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ากอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย กองไหนจะเป็นสายโสดที่เหมาะกับคุณที่สุด สำหรับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับมิโนวานะคะ เอาล่ะ เราไปดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กองที่หนึ่งนะคะ สำหรับใครที่เลือกกองนี้ เราจะมาดูกันก่อนเนาะว่าในมุมมองเรื่องของความรักนั้นคุณ คุณมองความรักเป็นแบบไหน สำหรับกองที่หนึ่งเนี่ย คุณ ชื่นชอบความรักนะคะ มีความศรัทธาในความรักค่ะ คุณเชื่อว่าความรักคือการเติมเต็ม เชื่อว่าความรักคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณนั้นมีความสุข สมหวัง มีความแฮปปี้กับชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วคุณก็ชื่นชอบการมีความรักด้วย คุณเป็นคนที่รักใครแล้วก็จะ จะซื่อสัตย์นะคะ จะจริงจัง จะพุ่งความสนใจทั้งหมดไปที่คนคนนั้นแค่เพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วคุณก็ใช้ชีวิตรักอย่าง เต็มที่อะค่ะ ถ้าคุณได้รักใครนะ คุณก็จะมีความรู้สึกว่าฉันจะต้องมีความสุขกับความรักครั้งนั้น แล้วก็ต้องทำให้เขามีความสุขด้วย สำหรับความ เหตุผลนะคะ ที่ทำให้คุณยังเป็นโสดอยู่ตอนนี้อะค่ะ เอ่อ มองว่าคุณอาจจะ อาจจะยังตัดใจไม่ได้จากใครสักคนที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิต หรือว่าคุณอาจจะไปชอบคนที่มีเจ้าของแล้วอะค่ะ ซึ่งเขาไม่ใช่คนที่จะมา เอ่อ คอมมิตเมนต์กับคุณได้อะนะ มองว่า มันเป็นความเจ็บปวดที่ ที่คุณก็ยินดีจะรับไว้อะค่ะ เพราะคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่ แล้วคุณไม่สามารถไปจากเขาได้สักที ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ตาม คุณรู้สึกว่าคุณถูกผูกมัดกับเขาเอาไว้อะค่ะ แล้วคุณก็ ก็ยังคิดว่าเออเขาอาจจะเป็นเนื้อคู่ หรือว่าอาจจะเป็นอะไรสักอย่างที่เป็นของของคุณในอนาคตได้อะ ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้คือเขา เขาก็ไม่ใช่ของของคุณแล้วอะนะ เขาอาจจะมีคู่หรือว่าอาจจะแต่งงานไปแล้วด้วยซ้ำค่ะ ไพ่ ไพ่แนะนำว่าถ้าเกิดคุณน่ะ อยากจะ มีความสุข แล้วอยากจะมีความรักที่เป็นของของคุณจริงๆอะค่ะ คุณต้อง move on นะคะ คุณต้องตัดใจจากคนที่ไม่ใช่ของคุณนะคะ ในในอนาคตเราไม่รู้ว่าอะไรมันจะจะเกิดขึ้น เราไม่รู้ว่าใครเป็นเนื้อคู่ของเราจริงๆหรือเปล่า หรือว่าคุณอาจจะมีสิทธิ์ได้กลับมาเจอกันในเวลาที่เหมาะสมไหม แต่ไพ่บอกว่าให้คุณน่ะ ตัดใจจากสิ่งที่มันไม่ใช่นะเวลานี้อะค่ะ แล้วขอให้เปิดใจยอมรับความจริงว่าอะไรที่ไม่ใช่ตอนนี้ก็คือไม่ใช่ค่ะ คุณควรที่จะมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตให้เต็มที่ให้มีความสุขให้ไปเจอรักที่ดีในเวลาที่เหมาะสมอะค่ะ ถ้าเกิดคุณคิดว่าเขา คือยังผูกมัดหรืออะไรกันอยู่อะในอนาคตมันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ ปัจจุบันสำคัญที่สุดค่ะ ปัจจุบันเขาไม่ใช่ของของคุณ คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเหนี่ยวรั้งอะค่ะ เพราะว่ามือที่มันไม่ว่าง มันไม่สามารถที่จะไขว่คว้าอะไรที่ดีกว่าได้นะคะ ไพ่แนะนำให้คุณเปิดใจกับรักครั้งใหม่อะค่ะ ไม่ว่าใครจะเข้ามาให้ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปนะคะ ให้โอเพนตัวเองออกมาค่ะ อย่าไปยึดติดกับอะไรเดิมๆ อย่าไปยึดติดกับอะไรที่ไม่ใช่ของของเรา ในนี้เขาบอกว่า มันอาจจะเป็นในเรื่องของศาสนาเนาะ ถ้าถ้าคุณไม่ได้ชื่นชอบหรือว่าไปเจอกับคนที่ต่างชาติต่างศาสนาค่ะ คุณก็อาจจะมีสิทธิ์ไปเจอกับคนรักในสถานปฏิบัติธรรมหรือว่าสถานที่เกี่ยวกับ ศาสนาที่คุณนับถือศรัทธานะคะ ไพ่บอกให้คุณเปิดใจแล้วก็ออกมาใช้ชีวิตของคุณได้แล้วอะค่ะ คุณไม่จำเป็นจะต้องเสียเวลากับการรอคอยใครนะคะ คุณมีคุณค่าแล้วก็มีความสามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้โดยที่ อยู่กับตัวของคุณเองค่ะ อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณตัดสินใจและเลือก ไม่ว่าอนาคตจะเป็นยังไงอะค่ะ ขอให้ คุณใช้ชีวิตที่มีความสุขค่ะ เอาล่ะสำหรับกองนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าคุณอยากจะลงจากคานกรุณาเปิดใจค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองถัดไปนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบยังไงก็สามารถกดคอมเมนต์หรือว่ากด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนอะไรให้กับมิเนวาได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการมาดูดวงกับมิเนวาค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กองที่สองนะคะ สำหรับใครที่เป็นสายโสดแล้วเลือกกองนี้ มุมมองในความรักของคุณนะคะ อย่างแรกเลยก็คือคุณมองว่าความรักน่ะ มันอาจจะเป็นในเรื่องของความร้อนแรง ความรู้สึก ความปรารถนานะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่รู้สึกว่าความรักเนี่ย ถ้าได้รักใครแล้ว คุณจะเป็นของของคนคนนั้นนะคะ คุณจะต้องประคับประคอง จะต้องดูแลความรักนั้นให้มันดี ให้มันเป็นเหมือนกับ เหมือนกับถ้าพูดถึงงานก็คือคุณเหมือนทำงานอยู่กับความรักอะค่ะแล้วคุณก็ก็จะต้องดูแลความรักนี้ให้มัน mission complete ให้มันสำเร็จไปถึงขั้นแต่งงานไปถึงขั้นใช้ชีวิตครอบครัวอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าไม่ว่ามันจะมีปัญหาอะไรหนักนิดทนหน่อยคุณก็จะอดทนกับ ปัญหานั้นแล้วก็จะใช้ชีวิต อยู่กับคนคนนั้นไปตลอดนะคะ คุณเหมือนคุณเหมือนคิดว่าความรักมันอาจจะเป็นเหมือนนิทานที่ตอนจบก็คือพระเอกกับนางเอกก็จะได้แต่งงานกันอะไรประมาณนั้นแต่ว่าใน เหตุผลที่ทำให้คุณโสดนะมันอาจจะเป็นเพราะคุณอะอาจจะเลือกค่อนข้างจะเยอะอะค่ะ คุณจะชอบการที่จะเข้าไปพูดคุยทำความรู้จักการทดลองคุยกับใครบางคนเพื่อที่จะเรียนรู้ว่าเขาเขาใช่หรือเปล่าแล้วคุณก็จะค่อยๆ lead เหมือน lead ทีละคนทีละคนว่า คนนี้ไม่ใช่คนนี้ติดเรื่องไหนคนนี้อะไรยังไงเนี่ยคุณจะค่อยๆพิจารณาดูเขานะคะแต่คุณก็แบบเหมือน อาจจะคาดหวังกับความรักว่ามันจะต้องดีมันจะต้อง perfect ฉันจะต้องเลือกคนที่ดีที่สุดเพื่อที่ฉันจะได้ใช้ชีวิตคู่กับเขาไปจนแก่เฒ่าอะไรประมาณนั้นมันก็เลยทำให้คนที่เข้ามาค่ะบางทีเขายังไม่ได้คาดหวังไปถึงขั้นนั้นมันก็อาจจะต้องจบกันไปหรือว่า เอ่อสุดท้ายแล้วเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าคุณต้องการอะไรหรือว่าคุณรักเขาจริงหรือเปล่าหรือว่าคุณแค่คบเขาไว้เพื่อเป็นตัวเลือกอะค่ะไพ่แนะนำนะคะว่าให้คุณน่ะ ทำงานกับจิตใจของตัวเองก่อนนะคะให้คุณเข้าใจตัวเองก่อนว่าตัวตนของคุณนะคุณต้องการความรักจากคนแบบไหน คุณต้องการอะไรแล้วก็แบบให้ตั้งคำถามกับตัวเองนะคะว่า เอ่อความรักที่มันจะต้องไปถึงบั้นปลายชีวิตที่จบสมบูรณ์บริบูรณ์น่ะมันมีอยู่จริงไหม หรือว่าคุณน่ะเพียงแค่ต้องการใครสักคนที่ดูแลคุณได้แล้วคุณก็ดูแลเขาได้เท่านั้นเอง ไพ่แนะนำว่าให้คุณเปิดใจค่ะให้คุณมองว่าคนที่เข้ามาอย่าเพิ่งรีบไปตัดสินใจค่ะอ่าอย่าเพิ่งรีบไปตัดเขาออกจากความสัมพันธ์ให้คุณค่อยๆเรียนรู้ให้คุณค่อยๆศึกษานิสัยใจคอความชอบอาจจะลองเดทบ้างอะไรบ้างเพื่อที่จะได้รู้ว่าเขาบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ คุณอาจจะรีบตัดสินใจเร็วเกินไปอะค่ะมันก็เลยทำให้คุณชวด คนที่อาจจะเข้ามาแล้ว เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณก็ได้ เขาลองให้เปิดใจดูนะคะว่า คนที่คุยกันอยู่อะค่ะถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่จริงๆเงี้ยก็คือขอให้ขอให้แน่ใจจริงๆก่อนแล้วค่อยตัด เขาออกไปแต่ว่าในกองนี้ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นการมั่นหมายอะค่ะบอกได้เลยว่าไม่ว่ายังไงคุณก็ก็ได้แต่งงานค่ะคุณก็จะได้ใช้ชีวิตคู่กับใครสักคนไปจนถึง จุดมุ่งหมายที่คุณต้องการแน่ๆเพราะงั้นขอให้เชื่อในความคิดในความรู้สึกของตัวเองนะคะถ้าคุณรู้สึกกับใครแล้วคุณรู้สึกว่ามันอาจจะไปต่อได้ก็ขอให้ศึกษาดูใจกันไปก่อนค่ะอย่าเพิ่งไปรีบตัดสินใจอะไรที่ รู้สึกว่าเขาไม่ดีปั๊บก็ตัดเลยอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เสียโอกาส เนาะ เอาล่ะสำหรับกองนี้ก็มีประมาณนี้นะคะถ้าอยากจะลงจากคานคุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะค่อยๆศึกษาดูใจกันไปค่ะอย่าไปคิดว่าการ เจอกับใครสักคนแล้วฉันจะต้องคบเขาจนแต่งงานนะคะ ขอให้คุณเปิดใจดูก่อนนะคะว่าคนคนนั้นเป็นคนที่เหมาะกับคุณจริงหรือเปล่า เราเลือกคนที่ใช่จริงๆอะค่ะ เอาล่ะขอบคุณสำหรับการมาดูดวงกับมินาวาวันนี้นะคะ สามารถกด Like กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมินาวาได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ สายโสดที่เลือกกองนี้บอกเลยว่าความรักของคุณนั้นคุณมีมุมมองความรักแบบ ค่อนข้างจะโอเพนในเรื่องของความคิดนะคะ ว่าคุณคุณชอบที่จะบริหารเสน่ห์ค่ะ ชอบที่จะให้มีคนเข้ามาหยิบยื่นความรักให้ ชอบที่จะเป็นจุดสนใจของผู้คนค่ะ แต่ว่าใจจริงของคุณน่ะ คุณยังปิดกั้นตัวเองอยู่เลยนะ คุณยังรู้สึกว่าคุณไม่พร้อมกับความเจ็บปวดในเรื่องของความรัก คุณไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครอะค่ะ คุณยังหวงอยู่เลยว่า ฉันขอ ขอที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แล้วก็เป็นโสดอย่างนี้ไปก่อนได้ไหม ฉันยังไม่พร้อมที่จะไปเจ็บช้ำน้ำใจ หรือว่าไม่พร้อมที่จะไป เจอความเจ็บปวดในเรื่องของความรัก เพราะว่าในอดีตนะคุณเคยเจอสิ่งเหล่านั้นมาแล้วไงคะ เหตุผลที่คุณโสดมันก็เป็นเพราะว่าคุณน่ะยังรู้สึกว่าคุณยังไม่เจอคนที่ใช่อะค่ะ คุณเคย อยู่กับคนที่ไม่ใช่แล้วก็รู้สึกเจ็บ รู้สึกทรมานใจ รู้สึก รู้สึกว่ามันเป็นบาดแผลทางจิตใจอะค่ะ ซ้ำๆจนคุณ คุณก็เหนื่อยนะคะ แล้วคุณก็เบื่อ คุณก็ไม่อยากจะเจอกับมันอีกแล้ว ไม่ว่าจะยังไงคุณก็ จะขอแบบ ขอคุยไปก่อน ขอดูไปก่อนนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์จริงๆอะแหละ คุณเป็นคนที่มีวาทศิลป์นะคะ เป็นคนที่พูดแล้วคนสนใจ คนรู้สึกหลงไหล หลงรักในตัวคุณนะคะ แล้วมันก็ทำให้คุณ ค่อนข้างที่จะเลือกอะค่ะ คือเหมือนคุณมองมองความรักไว้ก่อนนะคะ ว่าโอเค คนที่เข้ามานี่เป็นยังไง นิสัยใจคออย่างไร คุณค่อนข้างที่จะมองในเรื่องของความ ความไปกันได้ค่ะ ความเท่าเทียม การศึกษาฐานะ รูปร่างหน้าตาอะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อให้คุณแบบคิดดูว่าเออเขาเขาจะใช่สำหรับฉันเนี่ย เขาจะต้องมีความพร้อมในระดับหนึ่งที่เหมาะกับฉันนะ แล้วคุณก็ ก็ยังไม่ได้ตกลงปรงใจกับใครอะ เพราะว่าคุณยังไม่ได้เปิดใจด้วย ใน เอ่อ ไพ่แนะนำอะค่ะ ไพ่บอกว่าให้คุณนะคะ เชื่อว่า ความรักที่ดีอะมันมีอยู่จริงนะคะ ให้คุณเปิดใจออกมาค่ะ แล้วการรอคอยคนที่ใช่เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วสำหรับคุณนะ คุณ อาจจะต้องเช็คดูค่ะว่า คนที่เข้ามาเนี่ยเขาเป็นคนที่เหมาะกับคุณไหม อย่างที่คุณคิดอะมันก็โอเคแล้ว แต่ว่าขอให้คุณมีความพยายามนิดนึงอะค่ะ ที่จะเปิดตัวเองออกมาจากความรู้สึกเจ็บปวด ความสูญเสีย การ อดีตอะไรที่มันผ่านไปแล้วค่ะ ก็ปล่อยให้มันผ่านไป ให้มันเป็นสิ่งที่เข้ามาทำให้เราอะเข้มแข็งกว่าเดิม สิ่งที่เข้ามาทำให้เราอะเรียนรู้ที่จะเป็นคนที่ดีกว่าเดิม เป็นคนที่ฉลาดในความรักมากกว่าเดิม แล้วก็ขอให้พยายามที่จะ ใช้ ในเรื่องของมุมมองความรักที่ดีอะค่ะมากกว่านี้นะคะเพราะว่าคุณน่ะมีคนที่ใช่สำหรับคุณแหละแต่ว่าการที่คุณไม่เปิดใจอะค่ะมันมันอาจจะทำให้คุณสูญเสียเขาไปก็ได้ บางทีความรู้สึกเจ็บปวดมันเป็นส่วนหนึ่งของความรักนะคะขอให้คุณมองว่ามันเป็นสิ่งที่เข้ามาทำให้คุณเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น แม้ว่าคุณจะเข็ดกับมันมากแค่ไหนแต่ว่าการที่คุณ ถ้าคุณอยากจะมีรักที่ดีอะค่ะคุณก็ต้องโอเพนใจของคุณออกมานะคุณก็ต้องยอมรับที่จะเรียนรู้ต้องยอมรับความเจ็บปวดที่มันเป็นส่วนหนึ่งของความรักนั้นได้ด้วยค่ะขอให้คุณเปลี่ยนมุมมองค่ะให้คุณมองความรู้สึก รักในรูปแบบของการ ให้ ที่ไม่ยึดติดนะคะ ขอให้คุณมีความพยายามกับความรักมากกว่านี้นะคะแล้วก็เปิดใจมากกว่านี้คุณจะได้เจอกับรักที่ดีค่ะแล้วคุณก็จะได้ลงจากคานอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยค่ะกองนี้ขอบอกไว้เลยแล้วก็ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Like Subscribe กดแชร์ให้กับมินวาบ้างนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้การดูดวง pick a card ต่อไปค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กองที่สี่นะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่ากองนี้เป็นกองสำหรับคุณคนโสดนะคะบอกได้เลยว่าตัวคุณนั้นมีมุมมองความรักในรูปแบบของเอ่ออาจจะเป็นคนที่ชื่นชอบการดูละครก็ได้นะคุณจะมีความเพ้อฝันอยู่นิดๆนะคะว่าความรักมันเป็นอะไรที่ดีคุณจะต้องได้รับการทนุถนอมจากคนรักคุณจะต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่คุณจะต้องเจอคนที่ใช่ แล้วคุณจะต้องเอ่อ อาจจะมีการมั่นหมายหรือการตกลงปรงใจกันเป็นแฟนอย่างชัดเจนนะคะ คุณมีความคาดหวังกับความรักที่ดีสูงมากเลยนะคะถ้าเป็นผู้ชายที่เข้ามาดูกองเนี้ยก็อาจจะเป็นคนที่มีความนุ่มนวลละเอียดอ่อนคิดเยอะหยุมยิ้มเหมือนกับผู้หญิงถ้าเป็นผู้หญิงก็คือมีความมโนภาพในความรักสูงมากอะค่ะว่ามันจะต้องเป็นความรักที่ดีเท่านั้นนะอะไรอย่างเงี้ย สำหรับเหตุผลที่คุณยังคงโสดอยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะบอกได้เลยว่าคุณน่ะแฮปปี้กับการเป็นโสดค่ะคุณมีความสุขแล้วก็คุณก็ใช้ชีวิตแบบ spoil ตัวเองเต็มที่ในเวลาที่คุณโสดนะคะแล้วคุณก็ยังยังลังเลใจอยู่ค่ะว่าเออตกลงฉันฉันอยากมีความรักหรือว่าฉันไม่อยากมีกันแน่เนี่ย มันยังมีความสองจิตสองใจอยู่นะคะว่า ควรที่จะตัดสินใจในรูปแบบไหนดีว่า คุณอาจจะกลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะกลัวว่าถ้าเกิดคุยกันอยู่ดีๆแล้วรู้สึกว่าคบกันไปแล้วมันจะจะใช่หรือเปล่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่าหรือว่าถ้าเกิดเป็นแฟนกันไปแล้วมันจะเปลี่ยนไปยังไงอนาคตจะเป็นยังไงคุณค่อนข้างที่จะแบบ กังวลใจกับเรื่องนี้อะค่ะมันก็เลยทำให้คุณ รู้สึกไม่แน่ใจกับตัวเองว่าควรจะเอายังไงกันแน่ ควรที่จะมีความรักไหมหรือควรที่จะเป็นโสดต่อไปดีเพราะว่าโสดอยู่อย่างนี้ก็มีความสุขดีอะเนาะ ไพ่ก็แนะนำนะคะว่าขอให้คุณ คุณออกไปใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการบ้างค่ะให้คุณเปิดตัวเองออกมาจากกรอบเดิมๆเนาะอาจจะเป็นกรอบความคิดหรือบางทีคนกองนี้อาจจะชอบการอยู่บ้านหรือว่าการการใช้ชีวิตเดิมๆในที่ทำงานเดิมๆไปกลับไปบ้านไปที่ทำงานกลับบ้านกลับบ้านไปที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้คุณไม่ได้เจอกับ คนใหม่ๆหรือว่าคนที่ใช่อะค่ะขอให้คุณเปิดตัวนะคะอาจจะออกไปเที่ยวบ้างออกไปใช้ชีวิตบ้าง สำหรับยุคโควิดอย่างนี้ก็อาจจะอาจจะโอเพนตัวเองทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะเออเพื่อที่จะให้ออกไปเจอกับคนใหม่ๆออกไปเจอกับสังคมใหม่ๆออกไปใช้ชีวิตให้มีความสุขให้เต็มที่อะค่ะแล้วก็ขอให้คุณ ตั้งใจนะคะว่าเอ่อสิ่งที่คุณต้องการนะมันเป็นแบบไหนกันแน่ให้คุณจินตนาการไปถึงชีวิตของคุณนะคะว่าถ้าคุณมีแฟนคุณอยากจะได้ชีวิตรักแบบไหน แล้วคุณจะต้องคบกับคนแบบไหนถึงจะได้ชีวิตแบบนั้น แล้วก็ขอให้คุณลีดนะคะเขียนออกมาเลยค่ะเขียนออกมาให้หมดเลยทุกอย่างที่คุณต้องการนะแล้วคุณก็อ่านมันนะคะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานไปเลยค่ะว่าขอให้ฉันได้พบเจอกับคนที่บาบาบาในแบบที่คุณคิดเอาไว้อะค่ะ แล้วส่งพลังดึงดูดออกไปนะคะให้กับจักรวาล แต่ขอให้คุณมั่นใจก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไรกันแน่หรือว่าบางทีถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าชีวิตโสดเนี่ยมันดีและฉันชอบแบบนี้และฉันไม่ได้รู้สึกใฝ่หาความรักอะไรแล้วก็ขอให้คุณชัดเจนตรงนี้ไปเลยค่ะว่าโอเคฉันจะใช้ชีวิตโสดอย่างแฮปปี้และมีความสุข แค่นั้น กองนี้ยังมีความสับสนลังเลใจอยู่นะคะ ไพ่แนะนำให้คุณไปทำความ เข้าใจกับความสับสนของคุณก่อนว่าตกลงแล้วคุณต้องการอะไรกันแน่แล้วก็เปิดใจออกมาค่ะว่าสิ่งที่คุณต้องการน่ะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามให้ยอมรับมันนะคะให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะให้เต็มที่กับมันไปเลยอะค่ะคุณอย่ามาติดค้างกับอะไรที่คุณงงๆลังเลสงสัยอยู่ค่ะมันเสียเวลาในการใช้ชีวิตคุณต้องตัดสินใจได้แล้วค่ะว่าอะไรที่คุณต้องการกันแน่อะไรที่คุณจะต้องเปิดใจกับมันกันแน่นะคะ สำหรับกองนี้ขอบคุณที่เข้ามาดูดวงกับมิเนวานะคะถ้าหาก ดูจบแล้วชอบไม่ชอบยังไงสามารถคอมเมนต์ได้ค่ะแล้วก็กด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับมิเนวาด้วยนะคะขอบคุณสวัสดีค่ะ